อันประจำจุฬาที่ขายอยู่นี่ประจำจุโอ้ดีเนาะ โอ้ยหมู่บ้านเป็นตะแกนเว้ยเป็นแถวปึ๊ด
มาอยู่นี่ไหมล่ะ
สิมาอยู่ล่ะเพิ่นบ่มีหม้องมาให้อยู่
โอ้ยบ่อึดเห็นปิดไว้หลายมันอยู่ริมหนองมันปิดไว้
มาอยู่ไหนเดี๋ยวก็สิได้จ้างอยู่
เอาก็ไปถามเขาก่อนตัวเนาะ
อยู่ฝั่งด้านนี้ใช่ไหมแม่
เขาบ่มาอยู่
หน้าวัดพอดีเลยชื่อโฮมสเตย์อะไรไม่รู้
มันมีไผค้าขายล่ะนี่ มันพื้นที่บ้านไผบ้านมัน มาเที่ยวได้อยู่เขามาอยู่ สิไปน้ำรถบ่ได้ค่ะรถแพงรถโลมันบ่ใส่หมู
อ๋อ ขอให้ให้มันเถอะ
มันใช่ป่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก่อน
โอเค
อำเภออีหยังเชียงคานโอ้ยนอนเด้เชียงคาน
เพื่อน
โอ้ยมันน้อยเราสาธารณชายเก่าแล้ว
เชียงคาน มานอนจังว่าเบิดมื้อเรายังลืมว่าเชียงคานโอ้งงหลาย
เชียงคานบ่แม่นหนองคายเลยลืมตัว
แหมไอ้นี่ผมรู้จักแต่ชื่อเล่นไง
แต่ว่าหนองคายหนองคายแท้มันเชียงคาน
เบอร์โทรนามสกุลผมลืมไปนานแล้วอ่ะ
พามาไป
ปีละครั้งแล้ว หลวงพ่อก็มา
ผมลืมว่าใช่ขนาดนั้น คนไม่น่าเยอะขนาดนั้นนะเนาะ
ที่บ้าน